สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศก่อนการถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะแม่ทุกท่านทุกคน อืมก็มีบ่าวตูนะคะพ่อเสก
มาจ้าเข้ามาเม้นทักทายพูดคุยกันนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
พี่แซมพี่ขวัญ หมูดาวนะคะ แต่ว่าบ่าวตูเราทำไมเอาเอาเอา
หันตูดมาอีกแล้ว
<laughs> หันตูดเลยค่ะตะแคงไม่ให้แม่แม่เห็นความรอนะบ่าวตูบอกว่าเก็บความรอไว้ก่อน
สองขวบ ได้รางวัลชนะเลิศมาก
ผมไม่ต้องทายอะไรแค่ทายแค่ สามสิบวิพอ
ได้รางวัลชนะ
พอแล้วพอแล้ว
นี่นะครับอาตูหันมาลูกหันมา กลัวคนเขาแย่งอาหารนะคะนุ่น อืม ห้าเชือกนะคะ เดี๋ยวรอทีมงานถ่ายก่อนนะคะ ทีมงานเจ้าภาพก่อนนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวหน้าตาจะเป็นยังไงสวย และอลังการขนาดไหนนะคะ เพราะว่า ช้างมาร่วมถ่ายพรีเวดดิ้งก็คือระดับซุปตาหล่อๆเลยนะคะนี่ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ทั้งห้าเชือกนี้ ถ้าพูดในสายช้างเนาะ
ใช่
เออถ้าพูดเกี่ยวกับช้างชื่อช้างนี่
ไม่มีใครไม่รู้จัก
ดาวมงคลนี่ก็ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ถ้าพูดในนามตามแบบอ่าคนที่แบบรู้จักช้างหรือว่าสายช้างเนาะ ดาวมงคลดังมาก หนุ่มเสกนุ่นค่ะ พระเอกองค์บาก แซมสั้นนี่ไม่มีใครว่าไม่รู้จักแซมสั้นนะคะ ชื่อเสียงโด่งดังค่ะ ขวัญเมืองก็พอมีนิดหน่อย <laughs> กล้าแย่งแต่กับพี่แซมนะแต่กับพ่อไม่กล้านะขวัญ แล้วก็ตูลูค่ะบ่าวตูลูนี่ก็ อ่า เอฟ ซี เยอะค่ะ เอ็นดูเด็กน้อยสามขวบสองเดือนนะคะ ความน่ารักความหล่อแต่ละเชือกนะคะ อืมอ่ะเดี๋ยวเรารอดูนะคะ เจ้าภาพ วิธีการจะถ่ายแบบไหนนะคะ รอติดตามทีมงานนะคะ การถ่ายก็มาแล้วนะคะ ทีมงานกล้อง <laughs> ไปยืนในป่า ยุงก็รุม
ไลแนวนอนไม่ได้ไลแนวตั้ง
ทำไมไม่ได้
<laughs> แนวแนวแนวนอนมันไลไม่ได้
เจ้าลืมเจ้าลืมมันนั่นเหรอ
อืม
ลืมกดก่อนไงใช่ไหม
กดแล้ว ถ้ากดแนวนอน อืมกดไม่ได้
ไหมเราก็เกิดคือเนาะมันเกิดเกิดคือเนาะ
แต่โนไลไลได้อยู่เลย เออ โนไลไลขายก็ไลแนวนอนอยู่นะป้าเออทำไม ทำไมถึงไลไม่ได้
ลืมกดตอนแรกมั้ง แต่นี่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังมาไม่ถึงนะคะ คู่บ่าวสาวนะคะ อันนี้มาแค่ทีม อ่า น่าจะทีมตากล้องเนาะกำลังอุปกรณ์เขาเพื่ออะไรไม่รู้น้ำนั้นไฟใช่ไหม
แสงสว่าง
<laughs> แฟลชเขาบอก
สวัสดีนะคะ อยู่กับเราค่ะในช่องพาตูลูค่ะ
อืม
บอกตัวนี้ ช้างตัวใหญ่หัวใจเด็กนะคะ ว่าจะไล่แนวนอนพอดี
แต่แนวตั้งมันก็ตัดที่กล้วยแม่ดัลคือเนาะ
อ่าสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ มาแล้วคอมเมนต์พูดคุยทักทายนะคะ ตอนนี้เรามา
test กล้อง test กล้อง
ถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะถ่ายพรีเวดดิ้งกัน
อ้วนรักพ่อเสกจับไม่หยุดอ้วนทักทุกคนค่ะ โอ้ <laughs> ทำหน้าตัวโกงใช่ไหม โอ้ย อี ตูสูงตู ตูเป็นกับเขาไหมตู ตูยกแล้วยกไม่ขึ้น
กล้วยเราไปไหนวะ
เออโอ้ <laughs> โอ้ยเขายกหมดแล้วตูเพิ่งเพิ่งอายกกับเขานะคะ
ทุกคนทุกท่านนะคะ มาแล้วคอมเมนต์พูดคุยทักทายนะคะ
อืม เอ็นดูชายตูแท้สู้ๆนะคะ
สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยจ้า
อืม
พูดคุยทักทายนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ
ทดสอบนะคะ ช่างเขากำลังทดสอบ
ทดสอบอยู่
กล้องอยู่นะคะ นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มาแล้วค่ะ เจ้าภาพงานในวันนี้นะคะ นี่แต่งชุดมาถ่ายแล้วมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ
นะคะถ่ายคลิปได้คุณลุงไม่ได้ลงคุณลุงอะไรนะคะ
มาถึงได้พริกเลยใช่ค่ะ มาถึงได้พริกเก็บเลย พี่ตูเก็บเป็นกับเขาไหม ฮะ ตูเก็บเป็นไหมตู ไม่มีกล้วย อ๋อ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ นี่ เอาตูเก็บแล้วลูกเก็บแล้ว โอ้โห ตูได้แบงค์ม่วง เอาเอาขอกินก่อนครับ ตูบอก เรื่องเรื่องทิปเรื่องพริกไว้ทีหลัง
ดีกว่านี้
อืม
โหค่ะ
เอาไหมเอาไหมเก็บก่อนลูกเก็บก่อน เออ บนสูง เป็นไหม บนสูง สูง สูง โอ้ สูง เออ โอ้ สุดยอด สุดยอด <laughs> ลุ้นมากเลยนะครับ ให้แบ่งทีมลุ้นด้วยเด้อ ลุง ทีมลุ้นน่ะ แบ่งด้วยนะนี่ลุ้นจน <coughs> ไม่สนพริกกินอย่างเดียวใช่ค่ะ ฮะ อะไรนะ หนีอีนะ ใช่
ตัวสามมาเปลี่ยน
เออ เปลี่ยนบนนั่นแหละ เก่งเก่งไม่ต้องมีของแลกเป็นงาน เริ่มเป็นงานแล้วค่ะแม่แม่ถ้าออกงานบ่อยๆก็จะเก่งนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรารอดูอีกนะคะ ตอนนี้ควานช้างเราก็จะโชว์ แพ็กๆให้ชม
นะ
<laughs> จะโชว์อะไรแพ็กๆให้ชมนะคะ
วันแพ็กซีแพ็กวันแพ็กนะคะ
<laughs> วันแพ็กซีแพ็กให้ชมนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำการจะถ่ายแล้วนะคะ หมอกควันก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ชินใช่ค่ะ อืม
งานที่เราออกงานนะคะภาพเป็นยังไงบ้างน้องนันทเพลงน้องต้อม ภาพเป็นยังไงคะชัดหรือเปล่าน้อง
นอน
ชัดไหม อืมค่ะก็บ่าวสาวนะคะ
บ่าวสาวก็ไปยืนแล้วนะคะ โอเคนะคะ อ๋อสู้ๆพี่ตูเอ้ย พระครูประกรรมเจ้าที่เจ้าภูมิ ช่วยดลบันดาลให้ลูกหลาน พี่ตูพ่อเสกพี่ขวัญพี่แซมน้องดาวนะคะ ทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเด้อ จานยองเอ้ยเนี่ย ช่วยช่วยเสียช่วยแม่เด้อ ระสมระซาเด้อ รอพี่ตูก่อนค่ะพี่ตู พี่ตูยังควันเยอะอยู่
เออเป็นง่วยใช่ค่ะสัญญาณไม่ค่อยดีนะคะสัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ เปิดในทีวีเปิดในโทรศัพท์เลยนะคะ
เอาเชือกนี้ไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไหมครับเพราะว่าเขายังไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ดาวเดี๋ยวดาวไปอยู่ฝั่งนี้ได้ไหมตัวเล็ก
มันเล็กบังฮะ มันก็บังดาว โอ้เออเออ ตู
ไม่กินควัน
<laughs>
เยอะมากค่ะคอมเมนต์พูดคุยทักทายนะคะ
เอาเอาเลยค่ะ
เราไม่เคยเห็นควันเขาก็
เออเปลี่ยนทิศทางให้พี่ตูค่ะ พี่ตูเคยเห็นแต่หมอกแถวเขา <laughs> ไม่เคยเห็นควันแบบนี้นะคะ แม่แม่ต้องให้กำลังใจพี่ตูหน่อยเด้อ เออ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะมาแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
นี่วันนี้รวมดาวเลยนะคะแม่แม่อ่ะถ่ายแล้ว พอพี่ตูไปอยู่ทางนู้นควันก็ไปตามบ่
พี่ตูไปมาคายออกมาด้วย
เออ
มาค่ะพูดคุยทักทายนะคะแม่แม่พูดคุยทักทายกันได้ค่ะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายนะคะ
อ่ะแม่แม่ในไลฟ์สดก็คุยกันไปเด้อ เออดาวออกมาอีกเออโชว์งาใหญ่ๆลูกโชว์งาใหญ่ๆ <laughs> เอ้ยดูดาวกลัวไม่ได้เห็นภาพกับเขานะคะ อ๋อพี่ตูไปอยู่กับพี่ขวัญนิ่งเลยลูกหนึ่ง
ตอนนี้เลยนะคะน้องดาว เอาใจช่วยพี่ตูกับลุงสวค่ะค่ะคุณอุตสาขอบคุณค่ะ
อืม อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
สงสารพี่ตู <laughs> ไปอยู่กับพี่ขวัญแล้วค่ะยืนอยู่กับพี่ขวัญนิ่งเลยตอนนี้อยู่ฝั่งโน้นอ้าวบนสูงตูบนสูงลูกบน ตูเออ
มาบนสูงกับเขาละตู
โอ้ย
ตูตูเนี่ย เออ
<laughs> หัวไปจุ่มกัน
เลย
น่ารักมากเลย อืม
อืมสวัสดีค่ะ
เอาช้างถอยหลังใต้ต้นไม้นะคะ
ตูช่วยกันเนาะตูตู
ตูต้องกลับหันหลังเลยตูถอยไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเอาภาพในในใต้ต้นไม้ด้วยนะคะ โอ้ดูท้องพี่ตูอ่ะเออ <laughs> ตุตะตุ้มตุ้ยเลยค่ะแม่แม่เอ้ย อืมนะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะคะการถ่ายแบบเนาะ อืม ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาทักทายพูดคุยนะคะแม่แม่ทุกท่านทุกคน อ่านี่ก็เป็นการถ่ายภาพเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าเด้อแม่แม่สวัสดีค่ะ